วันนี้เราก็จะมาเก็บบลูเบอร์รี่กัน เอ้ยไม่น่าใช่บลูเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
ไม่น่าใช่ละเบอร์รี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไปเจอสายพันธุ์ใหม่
ดูก่อน
แฮนเบอร์รี่อ่ะแฮนเบอร์รี่รู้จักไหม แฮนเบอร์รี่
อันนี้พันธุ์ใหม่ฉันเพิ่งเอามาปลูกเมื่อวานเองเนี่ยลูกแก่ลูกเน่าหมดเลยเนี่ย พันธุ์ใหม่บลูเบอร์รี่
นี่ไงเจอแล้ว
ไหน
ลูกใหญ่มากเลย
เจอไหม
ข้างในถ้าบีบก็จะกลายเป็นสีแดงๆเลือดหมู
อันนี้ปล่อยให้มันใหญ่ก็ไม่ได้ไก่กินหมด
มีแมลงวันด้วยอ่ะ หู
สองลูกนี้โคตรใหญ่มาเก็บช่วยกันดิ
แป๊บหนึ่ง ขอเดิน เดินสำรวจก่อนว่ามีอีกไหม
ให้เดินสำรวจถ้าเจอบอกด้วย ไม่ได้เดินไปเก็บ เจอไหมเค้ก
ยังเลยล่ะ
ที่นั่นคือหาต้นเดิมไม่เจอเลยต้น
จำได้ไหมที่ ต้นหนึ่งต้นเล็กๆอ่ะแม่งโคตรเยย
เออ ลูกโคตรดก ลูกโคตรจะดกอ่ะ ดูมาดูสำรวจดู
แต่ว่ามันจะอยู่แถวๆนี้แหละ
นั่งอยู่สำ
มันจะอยู่แถวๆไอ้ลูก
ใต้ใบมันอ่ะ
ไอ้ต้นที่มันจะมีลูกเล็กๆอยู่อ่ะ
นี่
เอาล่ะไม่อยากให้คลิปยาวเพราะฉะนั้นตัดคลิปบางทีด้วยนะ เจอแล้วเจอแล้ว
หูนั่นด้วยนั่นด้วย
โอ้โห ดกมากดูดิ ดูดิ
นี่
ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะแต่มันดกมากจริงๆ
มองตาเปล่าอาจจะไม่ให้ มองในโทรศัพท์อาจจะไม่ดู
อุ้ย ไก่ตาย ไก่ตาย
ไก่ฉัน ได้ไปไทย
เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลือง ติดเหลืองเดี๋ยว YouTube แบน ถูกไหม
อืมโคตรเยอะเลย แล้วพวงนี้โคตรดก
อ๋อ
ดกกว่าพวงเล็ก
อ๋อ นี่ถ้ามันแตกมันก็จะกลายเป็นสีเนี้ย อ่า YouTube อันนี้ไม่ใช่เลือดนะ อย่าเพิ่งแบนนะไม่อยากโดนแบนเจ็ดวัน
ฮะมันโดนแบนเจ็ดวันก็คือคลิปหายเลยเหรอ
อ่าฮะช่องจะหายเลย เจ็ดวันเลย เพราะว่าโดนแบน
โอ้ พี่ก็ไปนั่งรอเร็ว วิ่ง
เดี๋ยวเราจะหา ที่ที่ อื่นๆบ้างนะ สังเกตต้นแบบนี้ โอ้ เจอเอ่อลิ้นฟ้าด้วยอ่ะ
ไหน สีทองไหม
เนี่ย
ทองอลามต่างจ้า
ไหนไหนไหน อะไรเหรอ?